สวัสดีครับ ชาวเกมเมอร์ เฮ้ย พูดผิด ชาว biker ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็วันนี้ขอพูดถึง Mobil 1 Super Moto แล้วกันนะครับ เป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ เป็น Synthetic นะครับ เทคโนโลยีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องจาก USA มั้งครับน่าจะเป็นของ USA นะ ตัว Mobil อะนะ ปกติก็จะเห็นอยู่ใน Esso นะครับ แต่ Esso ไม่ได้ทำตลาดที่เมืองไทยแล้วนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แต่น้ำมันเครื่องยังทำตลาดในเมืองไทยอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น 800 ml นะ เป็นมาตรฐานญี่ปุ่น JASO MA2 เลยนะครับ แต่ API มาตรฐานอเมริกาได้ SL เท่านั้นเองนะครับแต่รถจักรยานยนต์นะครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคู่มือจะกำหนดที่ SG ขึ้นไปนะครับกำหนดมาจาก SG ขึ้นไปก็คือถ้านับไป A ถึง Z อะถ้าสูงกว่า G ก็คือใส่ได้หมดนะครับประมาณนี้นะตัวฝาก็จะสีน้ำเงินนะครับ เขาก็จะอวดสรรพคุณเขานะครับตัวนี้ก็ได้ทพเรียบร้อยนะครับ SAE ที่ 10W40 นะครับประมาณนี้นะครับ ขวดเขาก็จะมีที่บอกระดับนะครับเป็น ml แต่ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะผมใส่เวฟแหละน่าจะใส่เวฟ125นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือ110วะจำไม่ได้อะเอาเป็นว่าใส่นะครับ มีคลิปอยู่นะ ก็มันจะ 800 ml พอดี ก็เลยไม่ต้องตวงนะครับ ก็เลยอ่ะลองใช้กึ่งสังเคราะห์ดูบ้าง เดี๋ยวจะไม่มีกึ่งสังเคราะห์รีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ยอดฮิตนะMobil อะถึงขนาดที่ GTR เนี่ยนะครับ ใช้เป็นน้ำมันเครื่องติดรถนะครับ น้ำมันศูนย์นะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายเช็คระยะนะครับ ตัวนี้นะครับ ขอตินิดนึงขอตินิดนึง มาตรฐานมันเป็น SL นะครับ มันควรจะได้สูงกว่านี้นะ แต่ผมเข้าใจนะว่ามันเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ เรามาพูดถึง feeling ดีกว่านะครับกรุ๊ปน้ำมันเครื่องผมบอกก่อนเป็น2บวก3นะครับ เป็นกรุ๊ป2บวกกรุ๊ป3นะครับ ตัวนี้นะครับ มี3นิดหน่อยนะ2จะเยอะนะครับประมาณนั้นนะ ระยะการเปลี่ยนถ่ายที่ผมใช้นะครับ อยู่ที่ 6,000 กิโลเมตรนะครับ 6,000 กิโลเมตรสำหรับกึ่งสังเคราะห์นะครับ ความลื่นนะครับ ถือว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ลื่นนะครับ ผมแปลกใจที่ว่ามันเป็น SL แต่มันลื่นนะ อาจจะเป็นเพราะเทคโนโลยีเขาก็ได้นะครับ มันทำให้ลื่นนะครับ อาจจะเป็นที่เทคโนโลยีเขาก็ได้ เป็นไปได้สูงนะครับ จากที่ใช้นะครับ 0 ถึง ประมาณ 4,000 โลอ่ะ ลื่นเลยนะครับ แต่หลัง 4,000 ถึง 6,000 นะครับ มันจะ drop ลงไปนะครับ มันจะ drop ลงไปนะครับ drop ไม่เยอะมากแล้วก็ drop ไม่น้อยมาก drop กลางๆนะ ปกติผมจะบอกว่า drop นิดหน่อยนะ อันนี้คือ drop มากกว่านิดหน่อยไปหน่อยนึงนะครับ มันก็จะ drop จาก 4,000 ไป 6,000 มันจะ drop นะครับ แล้วก็ การเข้าเกียร์นะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ การเข้าเกียร์เนี่ย เข้าเกียร์ค่อนข้าง ง่ายนะครับ ปึ๊กปักเข้าได้เลยนะครับ ไม่มีการขืนนะครับ ไม่มีการขืน ไม่มีการแบบ เอ้ย เข้ายากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตั้งคลัตช์ได้ปกตินะครับ ก็คือมันก็เข้าได้ง่ายปกติเลย เพราะมันเป็น MA2 อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ smooth มากนะครับ คือกดเข้าปกตินะครับ แต่ความรู้สึกที่เรากดเข้าอ่ะ มันไม่ได้ลื่นกริบนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ด้วย base oil แล้วก็ด้วยราคามันนะครับ มันก็ทำได้ดีในส่วนของมันแล้วนะครับ นะครับ การชะล้างถือว่าทำได้ดีครับ การชะล้างเนี่ยออกมา น้ำมันเครื่องสีนี่ใช้ได้เลยครับ ค่อนข้างที่จะดำนะครับ ชะล้างคราบเขม่าได้ดีเลยนะ ถือว่า โอเคนะครับ ในราคาเท่านี้นะครับ ส่วน การสึกหรอก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าด้วยที่มันเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ การสึกหรอก็ มันก็ย่อมมีมากกว่าสังเคราะห์ 100% อยู่แล้วนะครับ แต่ก็รับได้ครับ มันเป็นขี้ผงนิดหน่อยนะครับ มันก็ รับได้อยู่นะครับ พูดถึงระยะทางไปแล้ว การเข้าเกียร์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ feeling ไปแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้ครับ ลองใช้ดูก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเห็น เพื่อนๆหลายคนในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยก็ใช้กันเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็น น้ำมันเครื่องแบรนด์เก่าแก่แบรนด์หนึ่งที่แบบ น่าใช้ดูนะครับ ลองใช้ดูก็ได้นะครับ สำหรับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีเป็น MB ด้วยนะครับ เป็นสกูตเตอร์ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ เขาก็จะตัดตัวสารเกาะคลัตช์ออกไปเพิ่มสาร หล่อลื่นเพิ่มไปอีกนะครับ ประมาณนั้น แต่จริงๆมันก็คือสูตรเดียวกันนะครับ ปรับให้เหมาะกับรถแค่นั้นเอง นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ สงสัยอะไรก็ถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ